ถึงบ้านแล้วพี่น้องจ๋าเมารถหลังจากลงเขาเหลียนซาน ตำส้มตำเผ็ดๆหมูยอขนมจีน ผักบ้านเฮานะคะมานั่งโซยนำกันเด้อ มาบ่ต้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วหิวหลายพี่น้องเอ้ยมากินนำกัน น้องทูเข้ามาด้านนี้ลูก กินไหมเอ่ย
กินเลยจ้ะทุกก่อนลูกจะท้องเสีย
เออแม่ลูกอ่อนลืมไปโทษที ส้มตำหมูยอบ่เบิ่งหน้าเลย สีผาสวบ
กิน กินได้แต่กินไม่เยอะ
อือหือ
กลัวท้องมันท้องเสีย บอกมานู่นเหรอ กำลังไล่ๆมาของ ทำไมเพชร
หลานบอกว่า ป้ากินไปได้ไง ไม่ต้องดูส้มตำเนาะ เบิ่งหน้าผู้งามดีกว่า <laughs> เขาบอกคบยายจ๋าแล้ว <laughs> พาเขาเข้าลง <laughs> YouTube เปิด ขยับเข้ามาเอามือไม่เป็นไรลูก
<laughs> ถึง
โอ้ยหลานอาย ป้าบ้าได้ทุกที่นะคะ
เมื่อวานนี้เห็นแม่นวดไอ้น้ำก็นอนคุมโป้ง
บอกเลย
<laughs> คุมโป้งในโทรศัพท์
พริกสดๆใหม่ๆ
ยายไปไหนนะแม่
อยู่บ้าน แม่อยู่ ตอนนี้กี่โมง
4 โมง
4 โมงกว่า
น้ำดื่มแล้วเข้าไป
สะใจ แม่หกหมกหน่อไม้รอนะคะ มันบ่ไหวแล้วมารถขอสักจี๊ด ขอจี๊ดจี๊ด
วันที่ว่านั่งตำมื้อเช้านะ
เผ็ดมากเหรอ
เผ็ดเปรี้ยว
อ่อนเข้มไหม
น้ำอย่าไป
เอาด้วยเหรอ มา
น้ำไม่ยอมเข้ากล้องแท้ๆกันนะแม่
บ่สวยบ่อยากแข่งป้าวะ <laughs> ป้างามผู้เดียวเนาะ
เวลาแต่งตัวไปเที่ยวแล้วค่อยถ่าย มาคนละคนเลยเนาะพี่ทู
มันคนละโทนเลยใช่ไหม
อยู่บ้านน้ำมันต้องซื่อๆน้ำไม่อาบเนี่ย
ยุงเริ่มมาแล้ว
กินปลาร้าเลย
ผักจองก้านจองใหม่ๆ แซ่บแก้เผ็ด เป็นไงไม่ต้องกลัวนะแย่งด้วยได้แย่งได้
อืม
ผักบุ้ง
ตั้งแต่คลอดลูกนี่กินตั้งแต่คลอดลูกนี่กินเผ็ดน้อยลง
จะอ่อนเค็มนิดนึง แต่ว่าเปรี้ยวแซ่บ แต่พริกบ้านเรานี่เผ็ดมาก ถ้าอยู่นู่นนะป้าใส่เป็น30 เม็ดเลยนะแต่มันพริกลูกแข็งนะ มันก็จะนิ่มไปแต่ว่าคนอื่นก็กินด้วยไม่ได้
เผ็ด
เพราะอากาศหนาวเราคล้ายๆว่า พริกมันจะอ่อนลงอะ มันต้องมีคนแย่งจะเอาน้ำปลาร้า โยกมาใส่เส้นขนมจีน แต่ฟินมากกับเส้นขนมจีนนะคะเพราะว่าเส้นขนมจีนบ้านเราสดใหม่เนาะ เขาจะนุ่มเหนียว ของเราที่นู่น ลวกบางที เฝ้าหม้อบดีลืมกระเปยแด จังหวะ ได้แดดีแดฮะมีของแท้ ระวังนะไอ้ดูดเส้น <laughs> สำลักตัวสิ
ขึ้นจมูก
อย่าเผลอนะ เฮ้ยสั่งซี่มันจังอีสวง เมาเขาเหลียนซัน แม่ลูกอ่อนเผาๆนะลูกหน่อยๆ <laughs> ลูกหนูกี่เดือนแล้วนะ
10 26นี้ก็11
อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี ไม่ไหวแล้ว หลานสู้เผ็ดไม่ไหว
กลับวันไหนเดี๋ยวน้ำอ่ะ ใครไปส่ง รถเมล์อะ
อยากไม่รอกลับพร้อมป้า <laughs> ขาดเรียนอีก
อืมน้ำ
ไปให้ลูก
ลาเลยเดือนนึงอย่างเงี้ย
ไม่ได้อะเพิ่งไปอะ
เผ็ด
สะใจอะ เอาอีกคำก็ได้
อืม พอแล้วไหม <laughs> เดี๋ยวพอให้มันท้องเสีย
อืม
โอ้โห ช่างแท้เนี่ยถ้าเกิดเมาวะ
อืม อืม หลานหนีหมดแล้วจ้ะ ว้ายสุดแซ่บ
ข้าวเหนียวเลยวันนี้ บกใส่หมู
อืม มีแฮงพี่น้องจ๋า ไปแล้วช่วงว่า